เพื่อนๆคะที่เพื่อนๆบอกกับพี่ปุ้ยว่าเห็นพี่ปุ้ยขอบคุณตลอดเลยขอบคุณเรื่อยๆเลยขอบคุณอะไรกันนักกันหนาชีวิตพี่ปุ้ยมันดีมากๆเลยไม่เคยมีปัญหาเลยอ่ะเพื่อนๆชีวิตของพี่ปุ้ยก็เหมือนชีวิตของเพื่อนๆแหละ <laughs> ปัญหามันก็มีมั่ง <laughs> ไม่ได้มีมั่งบางทีมันก็มีเยอะบางวันก็เยอะนะเออแต่พี่ปุ้ยมีวิธีจัดการกับปัญหาได้ไวแต่ว่าอะไรสิ่งที่มันเกิดในแง่ไม่ดีหรือว่ามันเป็นปัญหามันก็อยู่ของมันตรงนั้นเดี๋ยวพี่ปุ้ยก็แก้ แล้วมันเกี่ยวอะไรที่พี่ปุ้ยจะต้องเอาความรู้สึกดีๆสิ่งดีๆในชีวิตของพี่ปุ้ยไปแลกล่ะมันคนละส่วนกันดังนั้นพี่ปุ้ยจึงขอบคุณแล้วทำไมขอบคุณบ่อยๆเพราะเพื่อนๆสิบปีนี้ตั้งแต่พี่ปุ้ยขอบคุณมาชีวิตพี่ปุ้ยดีขึ้นมากจิตใจดีขึ้นมากเพื่อนๆคะพี่ปุ้ยดึงดูดสิ่งดีๆพี่ปุ้ยดึงดูดไอ้สิ่งที่พี่ปุ้ยขอบคุณเข้ามาในชีวิตโดยไม่รู้ตัวเยอะมากๆถ้าไม่ทำมาเป็นสิบปีไม่เอามาเล่าให้ฟังสาบานได้เพื่อนๆ practice practice ของการขอบคุณนะของของการขอบคุณเขาบอกว่าเวลาที่เรารู้สึกขอบคุณสิ่งที่มี ความรู้สึกนะขอบคุณสิ่งที่มีเป็นวิธีการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าเพื่อนๆจะรู้สึกอะไรเพื่อนๆกำลังรู้สึกดีกับสิ่งนั้นใช่ไหมและเพื่อนๆกำลังดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นค่ะเพื่อนๆจ๋าจักรวาลจะรู้ว่าเราชอบอะไรเราเห็นอะไรเป็นสิ่งดีๆแล้วโลกใบนี้จะสมนาคุณจักรวาลจะส่งมอบสิ่งนั้นมาให้กับเราเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อพี่ปุ้ยค่ะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะอ่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณอะไรมั่งอ่ะขอบคุณความโชคดีในชีวิตขอบคุณที่เราโชคดีที่เรามีชีวิตมีอะไรในชีวิตมีโอกาสใหม่ๆมีมีได้ทำอะไรดีๆในชีวิตในความโชคดีที่เพื่อนๆรู้สึกว่าโชคดีนั่นแหละค่ะวันไหนรู้สึกโชคดีเรื่องอะไรก่อนนอนอย่าลืมขอบคุณเรื่องนั้นด้วยนะคะเพื่อนๆคะอย่าลืมขอบคุณผู้คนด้วยนะถ้าเราต้องอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยเราเลยในโลกใบนี้พี่ปุ้ยว่าชีวิตคงจะยุ่งน่าดูดังนั้นนอกจากขอบคุณทุกสรรพสิ่งแล้วสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องขอบคุณให้มากๆเลยคือขอบคุณผู้คนในชีวิตของเพื่อนๆโดยเฉพาะคนที่อยู่ข้างตัวข้างกายเพื่อนๆลืมไม่ได้ชินกับเขาไม่ได้ขอบคุณเขามากๆเลยค่ะและข้อสุดท้ายเพื่อนๆจ๋าสิ่งที่พี่ปุ้ยทำมาตลอดพี่ปุ้ยกอดตัวเองตลอดและขอบคุณตัวเองตลอดขอบคุณร่างกายตัวเองขอบคุณจิตใจตัวเองขอบคุณตัวเองที่พาตัวเองไปไปอยู่ในที่ดีๆไปทำสิ่งดีๆไปคบกับคนดีๆแล้วก็มีวันนี้ได้อย่างมีความสุขอย่าลืมสุดท้ายขอบคุณตัวเองนะคะ